เราคือคนดัง เราคือคนดี เราอยู่หลายที่ กับคุณพี่พยัญชนะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูระดับปฐมวัยชั้นปีที่ 3 จะมาชวนเด็กๆ ฝึกการอ่านประสมคำสระอิกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ
อิกิ ออิอิ ตออิติ ปออิปิ ดออิดิ บออิบิ จออิจิ หออิหิ ถออิถิ ฉออิฉิ ขออิขิ สออิสิ ผออิผิ ชออิชิ ซออิซิ วออิวิ ยออิยิ พออิพิ ทออิทิ นออินิ คออิคิ ทออิทิ มออิมิ ลออิลิ ปิติ วิวา วิชา บิดา มาสิ ชิชะ มะติ มะลิ มาซิ กะทิ กะปิ ทิวา พิธี
เมื่อเด็กๆได้รับฟังแล้ว อย่าลืมไปทบทวนกันบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ
สระคือเราสระอะสระอาสระอิสระอีสระอึสระอือสระอุสระอู ลองใช้พวกเราดู